สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี ศิลปิน ทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่าแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยครับวันนี้ครับ มื้อนี้มีหยังวันที่ครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับสามสิบเอ็ด สิงหาครับ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้ไปก็ซื้อบัตรออนไลน์เด้อครับเด้อทักไปกลุ่มปิด ซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ทักไปเลยครับ แล้วก็กดขอตรงข้อความครับ มันจะเด้งขึ้นมาดอกครับพี่น้องผู้ใดอยากเข้ากลุ่มปิดครับ อลังการแน่นอนครับ อลังการแน่นอน ตอนนี้กะกำลังม่วนกันอยู่ครับ รถแห่ครับบ่ว่าจะเป็นรถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ดรถแห่ลำเพิ่นเต้ยเสดิร์ดรถแห่ของไทย รถแห่ของเสี่ยอาร์มนำครับพี่น้อง ครับตอนนี้กำลังทำการแสดงเนาะรถแห่เนาะครับมื้อนี้สิมาเว้าหยังกับพี่กับน้องว่าติครับ โอ้ยมื้อนี้ครับบ่น่าเชื่อครับบ่น่าเชื่อไม่น่าเชื่ออุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดแบบนี้กับ เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับ ความน่ารักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ความน่ารักของนางครับมื้อนี้เพิ่นมายืนขายเสื้อครับ ขายเสื้อ ขายเสื้อ ตรงข้างๆเวทีแหล้วครับ พี่น้อง กับกลุ่มบ้านฮักครับพ่อฮักแม่ฮักครับ ขายเสื้อนะครับ รัตนาพรแบรนด์ครับ เสื้อของอีหล่าครับ ไปซอยสนับสนุนผู้ใดอยู่หน้างานก็ไปสนับสนุนเห็นอีหล่าแล้วก็น่ารักครับผมเพิ่นออกฮ้องเอิ้น เอฟ ซี อยู่ครับ มาซื้อเสื้อเด้อมาซื้อเสื้อเด้อครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ นี่แหละความน่ารักของนางครับ ความเป็นตาฮักเนาะพี่น้องเนาะความเป็นตาฮักครับ ซื้อวันนี้นะครับผู้ใดไปซื้อมื้อนี้ผู้ใดพร้อมลายเซ็นพร้อมครับได้ถ่ายรูปพร้อมครับพี่น้องถ่ายรูปกับอีหลาพร้อมครับ ตอนนี้ เอฟ ซี กับกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับกำลังหลั่งไหลเข้ามา เพื่อที่สิมาซื้อเสื้อครับ คนละตัวสองตัวคนละตัวสองตัวสามตัวครับพี่น้องได้พร้อมลายเซ็นของอีหลาพร้อมได้จับมือกับอีหลาพร้อมครับได้ถ่ายรูปกับอีหลาเฮาพร้อมครับ นี่แหละครับความน่ารักความกตัญญูความกตัญญูรู้คุณเนาะถึงขนาดนางดังขนาดใดนางยังบ่ถือโตเด้ครับพี่น้องอีหลาบ่ถือโตเด้ครับ นี่แหละความน่ารักของอีหลาครับตาฮักแฮงครับพี่น้อง ยืนขายเสื้อกับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ครับกับพี่หมอนอิง แล้วก็ทีมบ้านฮักครับทีมบ้านฮักกันก็เดินทางไปตั้งแต่กทมนี่แหละครับ ทีมบ้านฮักของกีฬาพ่อฮักแม่ฮักครับ เต็มอยู่แล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับบ่ว่าจะเป็นพ่อพ่ออาชิตะนะครับพ่ออาชิตะก็ไปครับ ครับฝากพี่น้องในเด้อครับถ่ายคลิปนี้ครับฝากพี่น้องฝากช่องเดช JO หนึ่ง Official นำเด้อครับเด้อฝาก เอฟ ซี กีฬาหน่อยของเฮาซอยดันคอยเบิ่งแง่งกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับถ่ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ